มื้อนี้กาทักทายสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซก็ทักทายสำบายดีมื้อนี้กาแม่น้องโซก็ลงมาสวนพี่น้องเอ้ยลงมาสวนมาถางสวนซอยตากับยายเพิ่นสวนตากับยายเพิ่นก็ย่างไปก่อนหั่นนะส่วนพ่อน้องโซเพิ่นก็บ่ได้มาเอาน้องโซอยู่เฮือนเพราะว่าอันเผาตะกร้าพี่น้องเอ้ยไรกาไรมุงไรมอสิฮอดยามฤดูหน้าปีเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปกะแม่น้องโซกะขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแม่น้องโซกเนาะมาเป็นกำลังใจให้แม่น้องโซกตลอดมากะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องติดตามรับชมไปแม่น้องโซกบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นสวนเซพี่น้องเอ้ย เป็นคูมันอันคูมันของตากับยายเพิ่นเพิ่นปลูกมันแก้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่เดี๋ยวแม่น้องโซกให้เบิ่งรอบๆปาดตุ แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นมันต้นแล้วปลูกพี่น้องเอ้ย ส่วนพุ่นก็สิเป็นป่าบักพริกกับบักเขือเห็นบ่ อันทั้งลุ่มหันทั้งลุ่มมันขยอดย่ำหน้าพ้นนี่กะ น้ำละลูพ้นนี่กะสิบ่ได้ปลูกหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลาน้ำขึ้นแล้วมันจะท่วมหั้นนะอยู่พังลุ่มเห็นบ่เฮาก็จะย้ายขึ้นอันย้ายขึ้นมาปลูกอยู่เทิงพี่น้องเอ้ยนี่ย้ายขึ้นมาบอนเทิงที่น้ำมันจะบ่เทิงหั้นนะเห็นบ่อันนี้ก็สิเป็นมันมันแก้วว่าซั่นซะมันแก้วอันที่มันเป็นใจแด่ๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นก็สิเป็นอัน ป่าบักพริก เห็นบ่แต่ว่าบักพริกก็บ่ทันได้เป็นหมากเลยพี่น้องแต่ว่าตกมาละลูพ้นนี่กะ คือว่าบ่เห็นเป็นหมากหรือว่าบ่ทันเป็นก็บ่ฮู้บุเพราะว่าอันเขียวงามกุ้มอยู่พี่น้องเบิ่งแน่ ทางลุมกับกุ๊กมะเขือ เพราะว่าส่วนลุมสุดพุ่นคือแม่น้องโซกเว้านั่นแหละเฮาก็จะบ่ได้ปลูกหยังว่าฮอดฤดูพ้นหั้นนะเพราะว่าน้ำมันจะท่วม เดี๋ยวอัน เดี๋ยวไปทางสวนนี่ก็สิไปทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นทางนาทางนาที่แม่น้องโซกให้เห็นนี่ก็สิเป็นสวนอ้อย สวนอ้อยของตากับยายเพิ่น เราทางกำลังแล้ว แต่ว่ามามื้อนี้แม่น้องโซกก็สิมาซอยเพิ่นทางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องโศกอยู่ตกกาแล้วเพิ่นก็ลงมาทางก้อนมาซั่นซะ เห็นบ่อาจจะเป็นสวนอ้อยเพิ่น ตอนนี้กาฮอดบอนทางแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สวนยายเพิ่นก็ยืนอยู่ผู้พายกระทงคือนักเลงวัยรุ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาอยากหัวดีสวนตาเพิ่นก็อยู่ตรงพุ่น สวนแคมเซพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่เพราะว่าสีอันสีทางแล้วก็ปลูกมันต้นใส่ เยี่ยมนะสวก
ก็คือต้องมาใกล้ก็คือ
จะมาไข่ เพราะว่าคาดขวดก็พูดไปหมดเอง
โอ้ย เอาเฮ็ดก็สิสำบาย
ทางเลยนะปุ่มมัน มันเว้นจะสิเสียมันมันแดดจังสิ จังตา พันปุ่มไปมันแหก อ้าวฝนตกระบาดนี่
เฮ้ย นี่มาแน่อันสุดท้าย เดี๋ยวนายจะเมื่อไหร่เด้อ
เออเออ
เปิดมันให้เด้อเด้อ
<laughs> ทั้งยายกับเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ยขึ้นมานั่งกินข้าวต้มเด้อบัด <laughs> เหยียดขาอยู่
ยินบ่ ยินบ่
เออได้ยินแล้ว
เปิดปฏิทินให้แน่
มานั่งกินข้าวต้มเฮ้ย
บ่นะโอ๊ย
วันกันนั่งกินข้าวต้มเด้อพี่น้อง
มาแล้ว
อันมันบ่ตกบ่แรงสิกวาดใส่ต้อกวาดใส่ต้อแล้วก็สิแล
โอ้ยอยากให้มันแดกเพราะเห็นมันตาย
สิแลไผ่ใส่
หาตะกรวดเฮ็ดกุ้งมันได้ดู
ตอนนี้ก็ทางได้ได้เติบแล้วพี่น้องเอ้ยเสียก็ได้ได้เติบอยู่แต่ว่าเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิออกหาอันแนวกินอันเมื่อกินแดงก่อนบ่สิออกหาเก็บผักพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิได้ผักหยังแน่เดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกัน เดี๋ยวแม่น้องโซก็สิมาเก็บเอาผักตำนินพี่น้องเอ้ยเห็น ปาดยอดบักใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นผักกันตงพี่น้องเอ้ยปาโตมันสูงปีนเอาเพราะว่ามัน มันอยู่สูงกุกมันสูงผักกันตง โอ้ยแดดก็ส่องตาพี่น้องเอ้ย แดดก็ตะเวนก็ใกล้สิตกดิ มึงเนี่ย ยอดมันงามๆหนึ่ง มีแต่ยอดอ่อนๆ เก็บผักตำนี้แล้วก็มาเก็บอันยอดบักบวบต่อพี่น้องเอ้ย นี่ ยอดบักบวบบาน เดี๋ยวมาเก็บเอาผักบุ้งก่อนบัดนี้ เก็บผักบุ้งแล้วก็มาเก็บผักพริกต่อพี่น้องเอ้ย พริกกะ กกอันอยู่รุ่มพี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวพอแต่ฝนตกลิ้นกะน้ำมากมากกะจะท่วม ส่วนซุ่มที่ใดที่มันอยู่สูงแล้วมันก็จะบ่ท่วม หลังจากเก็บบักพริกแล้วกะมาเก็บบักเขือพี่น้องเอ้ย ปานบักเขือกะ มึงนี่ หน่วยตะปูตะเปาอยู่กัดนี่คือสิบานขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ ตอนนี้การแม่น้องโซก็ได้เก็บผักอิหยังกับพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ไหลบ่หลายหรอกอย่างละนิดอย่างละน้อยเนาะตืมกัน นี่ก็จะเป็นมะเขือแล้วก็มะพริก แล้วก็ผักบงผักตำนิน ยอบักบัวพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวมาพ่อแม่น้องโซอยู่เฮือนพุ่นบัดนี้ การแม่น้องโซก็ได้ฮอดเฮือนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนได้บาดนี้เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวเอามะเขือออกก่อน มะเขือกับบักพริก มะเขือกับบักพริกเอาออกแล้วเดี๋ยวเอาผักออกก่อน จะเป็นผักบงพี่น้อง ผักบงแล้วก็ ผักบักบวบ ผักตำนินแล้วก็ ผักกันตุงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันต้องโซกะสิต้มผักแล้วก็เนียนมะเขือพี่น้องเอ้ยเฮ็ดป่นมะเขือมันนี่ เดี๋ยวล้างมะเขือก่อน ใส่หม้อต้มมะเขือก่อน เดี๋ยวเราต้องต้มผักน้ำหลัง มะเขือกระล้างแล้วเลยเดี๋ยวเอาน้ำใส่ไปต้มก่อน เดี๋ยวไปต้มก่อน เดี๋ยวหม้อต้มมะเขือกะข้างไปนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปล้างผักก่อน เดี๋ยวล้างผักก่อน ผักบุ้งก็งามขนาดน้องเอ้ย ผักตำนิน ผักตำนินก็งาม มีแต่ยอดอ่อนๆ ส่วนผักก็ล้างแล้วเด้เดี๋ยวมันโซกะสิไปเสียบมักพริกจี้ไว้อันเนียนมะเขือก่อน เดี๋ยวเสียบบักพริกก่อน เดี๋ยวมันโซกะสิจี้เอาแล้วก็จักมันใส่เนียนมะเขือหาลางคนก็มักต้มเอาเลยพี่น้อง ต้มเอาก็ได้ แต่ว่าเฮาจี้แต่ว่าเฮาจี้เอานี่มันจะหอมกว่าเวลาเฮาไปเนียนนะ มักมักพริกก็เสียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจี้ก่อน มักพริกกะจี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อก่อนว่ามันเปื่อยแล้วบ่มะเขือกะ ปาดพดจนน้ำบุกพี่น้องเอ้ยคือสิเปื่อยแหละเดี๋ยวปรุงก่อน เดี๋ยวข้างหม้อต้มผักต่อ เดี๋ยวตำมักพริกก่อน โอเคเดี๋ยวเอามะเขือใส่ก่อน มะเขือก่อน เปื่อยคักขนาดนี้
ยกระปูมันจะใส่ละนี่เรียกเด้อมันสินี่
เดี๋ยวเราตำไปทีละหน่อย
ได้เดี๋ยวล่ะ
โอเคเดี๋ยวปรุงก่อน ปรุงว่า แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือ เดี๋ยวใส่ผักหอมก่อน ผักกะผักแพรวพี่น้องเอ้ยเราต้องใส่ผักแพรว โอเคเดี๋ยวซีมมันก่อน เดี๋ยวตักก่อนหน่อย โอเคเนียนมะเขือกะเนียนเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน ไปเบิ่งหมอก่อนว่าสุกหรือบ่ต้มผักกะ ปาดหมอต้มผักกะพดคือสิเปื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวปรุงก่อน เดี๋ยวตักต้มผักก่อน นี่พี่น้องกับข้าวแดงแม่น้องโศกมื้อนี้กะเนียนมะเขือหรือว่าเอิ้นจังนึงกับป่นมะเขือพี่น้องเอ้ยกับลวกผัก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงในแม่น้องโศกเด้อปาดเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มามามา อืมป่นมะเขือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่อู้กะ
ที่หัวเข่า
ไม่อู้เจ็บบ่เข้าเนี่ย คนโซกคนบักคักเนาะคนมา ว่าเขาก็สุดยอดตัวเนาะพี่น้อง ป่นมะเขือกับลวกผัก
อืม นี่แหละตัวสิพากินบาลานาโอ้ยไม่กินเลย
<laughs> อาหารพื้นบ้านมันก็จะแซ่บเนาะ
อืม กินเอา
คนนี้นะคะ คนนี้นะคะก็แซ่บนะคะ
ร่างมันเป็นสิ่งที่สุดคน
ลองดู มาแป้งเอา เอาไปต้ม
อ๋อบ้านนี่
ตอนนี้กะแม่น้องโซกะได้กินข้าวกินน้ำโดยแล้วกะคลิปนี้ก็ขอเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพ้อแม่น้องโศกใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้องโศกให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปในซั่นดอกแต่ว่าผู้ใดที่ว่าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโศกก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามให้เด้อ